เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับก็อยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอเย่นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราก็จะมา cast เกม Minecraft กันนั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาสร้างฟาร์มต้นไม้นั่นเองนะครับเป็นฟาร์มเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้นั่นแหละนะครับเพราะว่าผมทำไอ้นี่ เนี่ยคุณผู้ชมดู <laughs> ต้นไม้หายไปหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็ ผมได้ทำการเขาเรียกว่าขุดดินนั่นเองนะครับทำพื้นที่รอไว้แล้วนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับฟาร์มต้นไม้นั่นเองนะครับเดี๋ยว part หน้าเราจะทำอะไรก็ติดตามกันดูนะครับเดี๋ยวเราต้องตีดินก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 6แล้วใช่ไหม7 8 9 10เอาประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ขุดไปชึบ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  แล้วก็มันก็จะดูสวยๆ โอเคเอ๊ะผมรู้สึกว่าข้างล่างมันโล่งๆว่างๆนั่นไง <laughs> ผมว่าละเดี๋ยวต้องเอาดินมาวางไว้กบข้างล่างหน่อยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวตรงนี้เราก็ต้องใช้ไม้แผ่นเล็กนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีหน้าต่างอันนี้มาใหม่นะครับ นี่เป็นไงมีหน้าต่างมาใหม่นะครับก็เอาไว้แบบเฮ้ยผมอยากได้อะไรTNT ใช่ไหมผมก็จะดูว่านี่มันคราฟ TNT ยังไงนี่เป็นไงโคตรเท่นะครับ เป็นการที่แบบผมเอาลงมาใหม่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องไปคราฟไม้ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อน นะฮะผมตอนแรกผมกะว่าจะทำไอ้นี่นะครับเขาเรียกว่า snowman นั่นเองนะครับหิมะนั่นเองนะครับเดี๋ยวว่ากะว่าจะไป เขาเรียกว่าไปขุดหิมะนะครับแล้วก็จะเอาฟักทองมาทำ snowman นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะ craft ไม้แผ่นเล็กใช่ไหมแล้วก็ craft ก่อนชึบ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 เอาสัก10อันนะครับ10อันเลยก็ได้นะครับ9 10 5 6 7 8 9 10นี่นะครับเอาไปให้เยอะๆเลยนะครับ64อันนะครับโอ้ยเดี๋ยวผมลืมใส่ชุดเดี๋ยวใส่ชุดก่อนโอเคไปเราไปเริ่มโอ้ฝนตกอีกแล้วโอ้ my god ฝนตกตายตายโอ้ยผมอยากปิดฝนเหลือเกินแหมมาปิดอะไรเอ้ยมาตกอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ มองทางไม่เห็นด้วยเดี๋ยว ผมขอปิดฝนได้ไหมคุณผู้ชมนะครับขอปิดฝนหน่อย <laughs> นะผมไม่ชอบนะครับกลัว ฝนตกแล้วมันมืดไงแล้วแบบ monster มันจะเกิดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องขุดก่อน1 2 3เอา แล้วมันพังอะไรตอนนี้เนี่ย what oh my god เดี๋ยววางไปก่อนนะผมจะวางแบบนี้แล้วกันนะครับ ถ้าผมวางตรงนี้เป็นบันไดทำเดี๋ยวนะวางตรงเป็นบันได บันไดก็ได้นะครับเดี๋ยวเราไป เอ้ยนี่เอาดินมากบตรงนี้ก่อน กบไปเลยชึบชึบนี่นะครับ เดี๋ยวไป ทำที่ขุดก่อน โอเคเอ้ยแล้วเดี๋ยวนะผมไม่ทำอันนี้ไปเลยล่ะกล่องคราฟนั่นเองนะครับโต๊ะคราฟ นี่เอาไว้ตรงนี้เลยนะครับ วางก่อน ชึบ แล้วก็คราฟอะไรนะผมจะคราฟที่ขุดใช่ไหมเดี๋ยวนะเราต้องคราฟไม้ stick ก่อนนะครับเอาไม้ stick ออกมาไม้ stick วางนะครับแล้วก็ตามด้วยอันนี้นะครับผมไม่ใช้เหล็กแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเปลืองนะครับอันนี้มันก็ใช้ได้นั่นแหละนะครับ แล้วก็ขุดเลยชึบ ชึบชึบชึบเดี๋ยวเหล็กมันเอาไว้ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับเก็บไว้ดีกว่าเนาะนะฮะเอาวันที่เจ้าแกะน้อยทำอะไรแหมยืนอยู่ตัวเดียวนะครับ เห็นตั้งแต่หลาย part แล้วนะเนี่ย นะอยู่กับเรามานานเหลือเกินเจ้าแกะตัวนี้ <laughs> โอ้ยเฮ้ยอย่าเดินเข้ามาอย่าเดินเข้ามา อย่าเดินเข้ามาอย่าเดินเข้ามาอย่า ตกนั่นไงตกเดี๋ยวตกหรอกแหมเป็นห่วงเดี๋ยวเป็นถลอกอะไรนะ ไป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 ที่อื่นไปดมตูดหน่อย <laughs> ดมตูดแกะแล้ววันนี้ไปไปอชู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 ชูชูชูไปไกลเลย เป็นตูด ตดใส่หน้าพี่อีก แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราก็จะวางเขาเรียกว่าวางไม้นั่นแหละนะครับ วางไม้ตรงนี้เข้าไป ชึบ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  แล้วก็จะ เขาเรียกว่าจะปลูกต้นไม้ ไม้ธรรมดาพอแล้วกันนะครับไม้โอขาวก็เราก็ไม่ต้องวางเอ้ยไม่ต้องปลูกเนาะนั่นแหละเดี๋ยวไอ้ตรงนี้มันเกินเราเอาออกก่อนใส่นี้เข้าไป ชึบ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 นี่ มันก็จะเป็นทางที่แบบเฮ้ยดูสวยนะดูสวยดูสวยเดี๋ยวรู้สึกว่ามันไม่พอนะครับเดี๋ยวเราวางบันไดก่อนชึบโอเคแล้วก็คราฟเหมือนเดิมชึบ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 5ชึบชึบชึบ5เหลืออีกเท่าไหร่เหลืออีกโอเคน่าจะพอนะครับ8 8 9 9 9 10ชึบเท่าไหร่ละโอเค60อันนะครับ ชึบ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 นี่นะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราจะวางเขาเรียกว่าเดี๋ยวต้องเดี๋ยวนะ1 1 2 3 4 5 5ตรงนี้แล้วก็1 2 3เราก็จะวางเขาเรียกว่าวางต้นไม้ตรงนี้นะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรา ต้องทำไงก่อนวะ ทุบก่อนทุบก่อนโอเคทุบทุบทุบนะครับแล้วก็1 2 3ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนะครับ ทางเดินตรงเดี๋ยวนะ ผมคิดว่าทางเดินน่าจะตรงนี้แล้วกันนะครับ2 3ชึบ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 แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราก็ขยับมาตรงนี้แล้วกันนะครับ มาตรงนี้แทนนะครับโอเค โอเคแล้วก็ทุบใหม่ชึบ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 1 2 2ตรงนี้แล้วก็ทุบตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็ยาวไปเลยนะครับเพราะว่าผมจะทำสัก4 4 5ด้านพอนะครับประมาณเท่าไหร่ดีวะ3 พอแล้วกันเนาะนะครับ ตรงนี้1ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้1นะครับแล้วก็ตรงนี้อีก1แล้วก็ตรงนั้นอีก1นั่นเองนะครับทางเดินพูดง่ายๆทางเดินคือ3อันนั่นเอง นะครับเดี๋ยวตรงนี้ ขุดตรงนี้ออกชึบชึบชึบ ตรงนี้ด้วยชึบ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  ก็เอาออกไปให้หมดเลยนะครับชึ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 บ ชึบ ชึบชึบชึบ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าที่ขุดน่าจะพังแล้วแหละนะครับพังเรียบร้อยครับพังแล้วนะตรงนี้มีดินเขาเรียกว่ามีหินนะครับเดี๋ยวเราเอาหินออกก่อนนะฮะเอาออกให้หมดเลย ชึบ ชึบนี่เกะกะทางเดินโว้ย เอาออกเอาออก เดี๋ยวเราก็จะไปกราฟเดี๋ยวนะ ดินเดี๋ยวเราต้องทิ้งก่อนเอาดินทิ้งก่อนเอาทิ้งโอเคดินมาแล้วก็ไปใส่ตรงนั้นนั่นเองนะครับ มาใส่เลย ใส่ตรงนี้ชึบนี่ชึบชึบตกแต่งหน่อย โอเคพอเลยนะครับเหลือๆไปนะครับคราฟก่อนไม้ stick มาไม้ stick มาแล้วก็หินเอาหินมา ใส่เข้าไป แล้วก็จะได้ที่ขุดแล้วไปเรามาขุดต่อนะครับขุดตรงนี้แล้วถึงตรงนี้แล้วแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆชึบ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  โอเคเอาประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยววางกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนโอเคแล้วก็วางไม้วางไม้เข้าไป นี่นะครับโอ้เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวเราต้องรีบนอนนะครับเพราะว่าไม่อยากทำงานถึงตอนเช้านั่นเองนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนน่าจะมีพวก monster เกิดเยอะแน่นอนนะครับไม่อยากตายเข้าใจไหม <laughs> เลเวลก็12ละนะ นะครับ เจอไอเขาเรียกว่า skeleton นี่คือยิงทีนี่แบบเกือบตายแน่นอนนะฮะไม้หมดอีกแล้วตายตายตายเอาไม้มา แปรโอเคไอเอามา stick แล้วก็อันนี้มานะครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้เราเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะ craft เป็นไม้แผ่นเล็กอีกทีหนึ่งนะครับเราต้องเตรียมไว้เยอะๆนะครับเหลืออีก3พอดีเลยนะครับโอ้โหพอดีเป๊ะนะครับ โอเคโอ้แสงตะวันนี่เริ่มจะลับขอบฟ้าไปแล้วนะครับแล้วก็ค่อยๆวาง ชึบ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  ชึบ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 เอาหมดอีกโอ้ตายตายเดี๋ยวนะตรงนั้นโอ้มีตรงนั้นพอดีเลยนะครับโอ้ยแล้วก็เกาะกลาง เกาะกลางมีอยู่อันเดียวเนี่ยนะ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปตัดต้นนั้นกันก่อนนะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะเรามีโอเคเรามีขวานพอดีเลยนะครับขวานเหล็กนั่นเอง ขอตัดหน่อยนะจ๊ะโอเคชึบ ชึบ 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 ชึบโอเคนะ โอเคปะเราเดี๋ยวเราแปลก่อนนะครับแปลเลยนี่นะครับโอ้28อัน นะครับโอ้ยตอนกลางคืนแล้วเอ้ยเร็วเรารีบไปทำทางให้เสร็จก่อนไปดูอึบอึบกระโดดเร็วอึบอึบ กระโดดเร็วรีบกระโดด มาทำทางเดี๋ยวคราฟก่อนคราฟก่อนคราฟเร็ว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  ชึบชึบชึบ เร็วเร็ววางเร็ววางเร็วมืดแล้วโว้ย มืดแล้วมืดแล้วโอเคตรงนี้วางเสร็จแล้วนะโอเคเรารีบไปนอนกันก่อนดีกว่านะครับเอ๊ะหรือว่าทำตอนกลางคืนเลยนะครับ โอเคเราลองมาทำตอนกลางคืนบ้างดีกว่านะครับเอาเป็นอย่างนั้นแล้วกันเนาะ เอ๊ะตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะมันไม่เข้ากันอ่ะเห็นปะผมคิดว่าไม่ใส่ไม้บันไดดีกว่านะครับ ก็ต้องดูแผนที่ด้วยนะครับ เผื่อมันมาหลอยหลังเรานั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับบ้านไปเอาอันนี้ก่อนอะไรวะเขาเรียกว่าต้นไม้นั่นเองนะครับที่จะเอามาปักนะครับ ชึบเปิดเอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว อยู่ในกล่องนี้สินี่นะครับโอ้ยมีตั้งเยอะนะครับเอามา22อันก่อนนะครับไป ตอนกลางคืนแล้วเว้ยน่ากลัวจริงๆนะครับท้องฟ้านี่มีดาวนะฮะ สวัสดีเจ้าแกะโอ้ เดี๋ยว โอ้ my god นะครับเอาเมื่อกี้เราวางไว้ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเอาดินเก็บไปก่อนนะครับแล้วก็เอาต้นกล้าโอ๊กออกมานะครับ ต้นกล้าโอ๊กไปธรรมดา1 2 3แล้วก็วางแปะตรงนี้ไปนะครับ1แล้วก็เว้น เว้นจะแปะเดี๋ยวนะ1 2แล้วก็เว้นตรงนี้1 2 3ต้องเว้นไว้ตรงกลางพูดง่ายๆนะครับ โอเคนะเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าผมเว้นไว้แบบนี้1 2 3 4 5 6โอเค1 2 3 4 5 6แล้วผมก็โอ้โหผมเห็นอยู่ในแผนที่สวัสดีสวัสดีสวัสดีจ้า ขอทำงานก่อนได้ไหม เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงเฮ้ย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 ตกใจ สวัสดี นี่เรียบร้อยเจ้าซอมบี้โอ้ skeleton โอ้ my god ตายตายสวัสดีอย่ายิงอย่ายิงหลบได้หลบได้หลบได้อย่ายิงอย่าเพิ่งยิงข้าอย่าเพิ่งยิงโอ้ยโอ้ย my god อุ้ยจะตายไหมกูจะตายแล้วเนี่ยโอ้ยหลบโอ้ยโอ้เรียบร้อย คุณตายแล้วRAP'TUM GAMER ถูกยิงครับโดยโครงกระดูกนั่นเองนะครับคะแนน232โอ้ my god ของตกหมดเลยตายตายผมคิดว่าถ้านอนนี่ของน่าจะหายนะครับนี่เวลาผมตายนะครับดู มันจะมีเขาเรียกว่าที่เขาบอกนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวเรารีบไปเก็บของก่อนเลเวลตกเต็มหมดเลย โอ้ยของ อุ้ย ขอเก็บของก่อนสิขอเก็บของก่อนเฮ้ยขอเก็บของก่อน เอ้ยอย่าเพิ่งยิงรอเดี๋ยวเราต้องรอมันก่อนนะโอ้ยมานี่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  ไปอยู่ตรงนั้นแหละนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บของก่อน มันเดินไปไหนไม่รู้นู่นมันเดินไปนู่นละโอ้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 ของตกเต็มเลยโอ้ my god เดี๋ยว โอ้ยมันไปตรงนู้นละเดี๋ยวเราเก็บเคลียร์ของก่อนไอ้เนื้อซอมบี้มาจากไหนใส่ชุดก่อนใส่ชุดก่อนไม่ปลอดภัยตอนนี้ไม่ปลอดภัยผมบอกแล้วเนี่ยผมไม่อยากทำงานตอนกลางคืนก็เพราะอย่างนี้แหละคุณผู้ชม นะฮะไม่ใช่ว่าผมกากนะคือผมเล่นแบบเขาเรียกว่าเล่นแบบยังไง origin นั่นเองนะทีเดียวตาย เป็นไง ฝากไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวเราใส่ไฟก่อน <laughs> ไฟหายเดี๋ยวทำนั้นไม่ถูกละโอเคเอาอันนี้ออกมาตรงนี้เดี๋ยวเราจัดก่อนอันนี้ตรงนี้ อันนี้เอามาตรงนี้ โอเค โอ้ย my god โอเคใส่อันนี้เข้าไปตรงนี้นะครับ เรามาทำกันต่อนะครับ1 2 3 4 4ตรงนี้กัน1 2 3 4 5 6นี่ตรงนี้ครับ5แล้วใช่ไหมอยากเอาออกยาวออกปีกนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาเขาเรียกว่าเอากรวดออกก่อนเอากรวดออกก่อนชึบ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  กรวดนี่มันโอ๊ยกรวดมันเยอะจัง กรวดเยอะมากคุณผู้ชมแถวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวเราต้องเอาหินออกก่อนเอาหินชึบชึบชึบเอาออกเลยนะครับแล้วก็วางด้วยดินนะครับเอาดินมาก่อน ดิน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  ใส่เข้าไปนี่นะครับแล้วก็เว้นไว้ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนั่นเองนะครับทางเดินก็จะอยู่ตรงนี้แล้วก็ขุดก่อนชึบชึบชึบ ชึบแล้วก็จะมาประจบกันกับตรงนี้นั่นเองนะครับ สวัสดีเจ้าแกะแหมเมื่อกี้ไม่โดนมันกินไปละ ระวังหมาป่ามากินนะ เจ้าแกะ <laughs> นะครับเรามีเพื่อนละนะฮะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับนี่โอเคเดี๋ยวนะ1 2แล้วก็ต้องเอาตรงนี้ออกชึบแล้วก็เอาหินออก ชึบชึบ นะครับตรงนี้ออกด้วย ใส่ดินเข้าไปแล้วก็ขุดตรงนี้ออกชึบชึบชึบ ชึบผมตายโอ้ยดูจาก เยอะมากแถวนั้นใช่ปะเนี่ยเดี๋ยวนะ ฝั่งไหนวะฝั่งนี้ใช่ไหมโอ้ skeleton ดูจากแผนที่คุณผู้ชมดู โอ้เต็มเลยแถวนั้น นะฮะแดงๆนะครับ เดี๋ยวเราเอาตรงนี้ออกก่อนอึบอึบอึบตอนนี้ผมอัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะขอดูแป๊บกี่นาทีละ 15 นาทีกว่าๆนะครับ นะเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะใส่ไม้แผ่นเล็กเข้าไปนะครับเอาไม้แผ่นเล็กมาวางตรงนี้ก่อน จึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บเอาแล้วก็ปักไฟไปเฉยเลยนะครับใส่ไฟก่อน นะครับผมเจอแมงมุมด้วยโอ้ my god โอ้โห skeleton กี่ตัวเนี่ย โอ้ยสวัสดีสวัสดีใจเย็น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 โอ้ยเก็บเวลก่อนเก็บเวลก่อน โอ้ย skeleton 1 2 3อุ้ยอุ้ยธนูโอ้โหลอยมาปักหน้าเลยโอ้โห1 2 3 4นี่ผมปรับระดับอะไรเนี่ยโอ้โหระดับยากเอาละ นะฮะแล้วก็ต้องเลยด้นสดนะครับเอ้ยเดี๋ยว ถือดาบมาทำไมถือดาบมาทำไมถือดาบมาทำไม มาเรามาเก็บเลเวลกัน เรียบร้อยนี่ผมโดนตบอีกทีนี้ตายแน่นอน เรียบร้อยแหมไอ้หลุมนี้ผมยังไม่ทำเลย โอ้โหเดี๋ยว creeper ผมว่าผมไปนอนดีกว่านะจังหวะนี้ไม่ไหวแล้วนะ กลับบ้านนอนก่อนโอ้ยเหนื่อยมากโอ้โห โอ้ยหิวด้วยจะตายแล้วเดี๋ยวกินก่อนงำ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 กินก่อนโอ้ยเอาให้อิ่มแล้วก็นอน โอ้ยไม่ก็ตาย <laughs> โอ้ยตายเลยนะฮะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะผมก็ต้องสู้ต่อไปนะฮะโอ้ยเดี๋ยว <laughs> โดนเผาโดนเผาสวัสดีเจ้าสวัสดีไงโดนเผาเหรอ ตายอุ๊ยเราได้อะไรเมื่อกี้อุ้ยเราได้ธนูนี่ลูกธนูนะครับ ตาย ตายโดนแดดเผา ร้อนแรงนะฮะสวัสดีเจ้า creeper เอ้ยอย่าระเบิดอย่าระเบิดอย่าระเบิดโหกว่าจะทำพื้นที่เสร็จนะเว้ย อย่าระเบิดอย่าระเบิด อุ้ยเราได้ดินปืนโอเคอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งสวัสดีสวัสดีสวัสดีถอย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  อีกทีนึงอีกสองทีอ่ะประมาณสองทีแหละมันเอ้ย โอ้ยจะระเบิดแล้วมันจะระเบิดแล้วคุณผู้ชมเมื่อกี้ เอ้ยถอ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 ยอีกทีเดียวใช่ไหม เอาเดนี่เรียบร้อยเป็นไง เท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4เดี๋ยว นี่ไงอุ้ย ปักไปอีก เฮ้ยเจ้าแก่ช่วยฉันหน่อยดิโอ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะเนี่ยโอ้ยจะตายแล้วเนี่ยโอ้ยตายตายตาย งานวันนี้ถ้าเราจะทำฟาร์มเสร็จวันนี้ โอเค1 2 3ใช่ไหมเอาให้มันตรง1 2 3แล้วก็ปักเข้าไป1 2 3 4 5 6โอเค จึ๊บ วางไป ชึบเท่าไหร่เนี่ย1 2 3 4ใช่ไหมผมอยากให้มันยาวออกมาอีกแล้วกันนะครับ1 2 3 4 5 6อ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องจัดการไอ้ตัวนี้ก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเราทำงานไม่เสร็จแน่นอนตายเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้เรากิวเอ้ยเราหิวกินก่อนงำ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 โอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรามาลบทีหลังแล้วกันนะครับ มันเป็นจุดพิกัดบอกนั่นเองนะครับที่เราตายนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวอะไรแดงๆข้างหลัง ตกใจหมด ตรงนี้ผมทำผิดอะเดี๋ยวนะ <laughs> ทำผิดโอ้ my god เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนะ4เอ้ย5มันตรงนี้นี่อ่ะ2 3อ่ะตรงนี้นะครับเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวเราไปแก้อีกทีนึงแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ขุดตรงนี้ก่อนชึบชึบชึบ โอเคชึบชึบตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินนั่นเองนะครับอ่ะเอาดินออก นี่เอามีกรวดอีกเอามีหินอีกโอ้มีดินอย่างเดียวไม่ได้หรือไงเนี่ย โอเคเราก็โยนดินออกไปนะครับชึบเอาดินไปเอานี่ไปด้วยอ่ะไม่เกี่ยวนะครับไม่อยากได้เอาไปมีอันเดียวเนี่ยนะเอามาทำไมนะครับ ไปเลยไปไกลๆนะฮะโอเคแล้วก็ไปคราฟ แผ่นเล็กกันนะครับ คราฟก่อนอึบ ชึบเอาไม้มา ใส่เข้าไปชึบชึบชึบมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมด ชึบชึบ เท่าไหร่ละ4 5โอเคเฮ้ยเดี๋ยวนะมันได้อีกอันหนึ่งนี่โอเค ได้เท่าไหร่เนี่ย36อันไปเรารีบไปวางก่อน อืบกระโดดกระโดดเดี๋ยวเราต้องวางตรงนี้เราต้องวางอีกทีนึงนะครับยาวๆนะฮะเดี๋ยวขอกินน้ำแป๊บ อ่ะแล้วก็วางเข้าไปนะครับตรงนี้อ่ะชึบ ชึบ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  นี่ทำก็จะเริ่มดูสวยนะครับถ้าเราทำดีๆนะครับอ่ะชึบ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  ชึบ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  โอเคแปลว่ามันไม่พอนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราหิวอีกแกเรากินก่อนงำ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 โอ้กระตุกกระตุกกระตุกเฮ้ยเดี๋ยวเรา ลบอันนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับเขาเรียกว่าจุดพิกัดนั่นเองนะครับผมไม่รู้ว่าลบไงนะลืมละเดี๋ยวJ เดี๋ยวนะนี่นะครับแล้วก็จุดพิกัดใช่ไหม อันไหนวะเดี๋ยวนะที่เรา มีเอาไว้เดี๋ยวนะ อันนี้ไหมใช่ไหมนี่ไงแล้วก็ delete ไหนลบอันไหนเนี่ยลบอันไหน remove นี่อ่ะลบละโอเคนี่มันก็จะหายไปนั่นเองนะครับไม่เกะกะสายตา เราสามารถ mark จุดได้ด้วยนะครับว่ามันเดี๋ยวถ้าเราเจอกรง spawn นะครับเราก็เอา mark จุดไว้นั่นแหละนะครับ เอาเป็นว่า part นี้นะครับก็ขอเพียงไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะก็ลืมกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจาก RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้เย่นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ part หน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามกันดูนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บๆ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ